สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กมาอัปเดตตัวโครงรถไถนานะคะ ตัวโครงนกที่ขายไปแล้วเนาะวันนี้มีโครงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นโครงกระทิงแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอส เอ็ม เค เก้า แต่สติกเกอร์มันเป็นสติกเกอร์ เค เอส เจ็ดสอง เพราะว่าสติกเกอร์ตัวตรงรุ่นมันไม่มี คราวนี้ร้านก็เลยเอาสติกเกอร์ เค เอส เจ็ดสอง มาติดนะคะ จริงๆมันก็คือ เอส เอ็ม เค เก้า นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆที่ใช้กระทิงแดงรุ่นนี้อยู่บ้างไหม ถ้าเกิดว่ามีนะคะ ติดต่อมาที่สมยศเจริญยนต์นะ ติ๊กมีบริการส่งนะคะ อย่างวันนี้ติ๊กเองก็จะเดินทางไปส่งสินค้าที่จังหวัดโคราชเหมือนกัน แต่คราวนี้อำเภอที่ไปอะค่ะ คืออำเภออ่าปักธงชัย จะไปส่งที่อำเภอนั้นนะคะอ่ะแล้วก็ตัวบิ๊กจิ๋วค่ะ มีพี่ๆถามกันหลายคนมากเลยบิ๊กจิ๋วราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูคลิปนะ เดี๋ยวติ๊กคลิปที่แล้วไม่ได้ดูนะคะ ติ๊กแจ้งคลิปนี้อีกทีนึงแล้วกัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ทั้งสีเทาและสีแดงราคาเท่ากันเลยค่ะ ร้านมีบริการส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจทันนะ ถ้าจะไปรอบนี้นะคะ ติ๊กส่งให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจไม่ทัน ตัดสินใจช้านะคะ อาจจะต้องเป็นรอบหน้านะ เพราะว่ารอบนี้ติ๊กมีจะไปรับสินค้าเข้าร้านใหม่ด้วย ก็คือจะมีเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ไดสตาร์ทค่ะ ที่จะเข้าใหม่ และก็จะมีตัว อ่า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวโครงสยามเข้าใหม่นะคะ แต่คราวนี้มันจะไม่ใช่รุ่น อ่า จะไม่ใช่รุ่นสยามพัฒน์นะ จะเป็นตัวใยแมงมุมนะคะ จะมีใยแมงมุมเข้าใหม่ แล้วก็จะเป็น เอฟ ซี ดี นะคะ ติ๊กที่ติ๊กจะนำเข้ามาใหม่ ถ้าลูกค้าที่ติดตามร้านสมยศเจริญยนต์อยู่แล้ว จะทราบว่าร้านจะมี อ่า โครงสยาม ให้คอยป้อนให้ลูกค้าตลอด แต่คราวนี้ต้องเป็นรอบๆไปนะคะ บางทีแบบว่าเราหาโครงสวยๆได้ยาก ก็อาจจะไม่มีเข้าในช่วงนั้น แต่ถ้าเกิดเวลาเอาเข้ามาติ๊กก็จะเข้ามาพร้อมๆกัน แต่รอบนี้ก็คือโครงสยามจะยังไม่ได้นำเข้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยหาโครงสภาพดีๆ ติ๊กยังหาไม่ได้เลย ก็จะมีเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่ยังอยู่นะสำหรับสยามพัฒน์ ถ้าพี่ๆที่สนใจสยามพัฒน์นะคะ ยังอยู่นะ อ่ะ ตัวบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมยังอยู่สองตัวนะคะ หากสนใจนะ สมยศเจริญยนต์กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ จี พี เอส เข้ามาดูได้ ส่วนพี่ๆที่มีการนัดเวลาที่จะเข้ามานะคะ หากเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ อ่า วันเสาร์ติ๊กอาจจะเข้าร้านประมาณช่วงบ่าย ก็คือถ้าเกิดต้องการเจอติ๊กนะคะ อาจจะต้องเลื่อนเป็นวันอาทิตย์นิดนึง ถ้าเป็นวันอาทิตย์คือติ๊กอยู่ทั้งวัน แต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์ติ๊กอาจจะยังไม่อยู่นะคะพี่ หรือถ้าเกิดต้องการให้ส่งสินค้านะ ติดต่อโทรเบอร์ส่วนตัวได้เลยค่ะ ตามหน้า อ่า เพจ หน้าเฟซที่ติ๊กเคยลงไว้หรือหน้า TikTok นะคะ โปรไฟล์ TikTok คือติ๊กจะ